สโมสรซอนต้ากรุงเทพ 3 ขอเชิญทุกท่านร่วมรณรงค์ยุติความรุนแรงต่อสตรี Zonta say no to violence against women.
สำหรับซอนต้าสากลและซอนต้าประเทศไทยนะคะ เราเริ่มกิจกรรมที่เรียกว่า 16 วันเพื่อการยุติความรุนแรงต่อสตรี หรือ 16 Day Activism เราเริ่มวันที่ 25 พฤศจิกายนจนถึงวันที่ 10 ธันวาคม เพราะว่าวันที่ 25 พฤศจิกายนเนี่ยเป็นวันรณรงค์ยุติความรุนแรงต่อสตรีสากลนะคะทั่วโลกเราก็เลยจะเริ่มวันนี้ให้เป็นวันเริ่มต้นการยุติความรุนแรง และเราจะยุติการรณรงค์วันที่ 10 ธันวาคม เพราะวันที่ 10 ธันวาคมเนี่ยเป็นวันสิทธิมนุษยชน หรือที่เราเรียกกันว่า human right นะคะสำหรับซอนต้าเองเนี่ยเราคิดว่า women's right is right หรือที่เราเรียกกันง่ายๆว่าเราอยากให้สิทธิของสตรีเนี่ยเป็นสิทธิของมนุษยชนนะคะ เราเองเนี่ยในซอนต้าสากลและซอนต้าประเทศไทยเนี่ยเรามีคติพจน์ว่าเราจะทำยังไงให้โลกนี้น่าอยู่ขึ้นเพื่อสตรีและเด็กหญิง หรือที่เราบอกว่า we build a better world for women and girls สำหรับซอนต้าประเทศไทยเองเนี่ยนะคะตอนนี้เราพยายามรณรงค์ให้วัยรุ่น หรือว่าเด็กสมัยใหม่เนี่ยค่ะจะต้องไม่นิ่งเฉยต่อความรุนแรงในครอบครัว เพราะฉะนั้นเราก็จะมีโครงการแล้วก็มีกิจกรรมต่างๆ เพื่อรณรงค์เรื่องของการยุติความรุนแรงในครอบครัวแล้วก็ต่อสตรีและเด็กด้วยนะคะ
กิจกรรมยุติความรุนแรง 16 Day of Activism Against Gender-Based Violence นะคะ ก็คือเป็นการรณรงค์ยุติความรุนแรงต่อสตรี 16 วัน 25 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 10 ธันวาคมนะคะ ซึ่งอันนี้ซอนต้าสากลเนี่ย support แคมเปญของ UN ที่รณรงค์ในเรื่องยุติความรุนแรงต่อสตรีเนี่ยทั้งหมด 16 วัน ในประเทศไทยเราเนี่ยนะคะ เราใช้สีส้ม เป็นสีที่แสดงออกถึงความสดใส มีมุมมองทางด้านบวก แล้วก็แสดงให้เห็นถึงอนาคตที่ปราศจากความรุนแรงต่อสตรี เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเป็นการรณรงค์โดยใช้สีส้มเป็นหลัก อย่างเช่นเสื้อที่เราใส่ อย่างเช่นผ้าพันคอเนี่ยนะคะ แล้วนอกจากนั้นเราก็จะมีอุปกรณ์อย่างเช่นหมวกหรือร่ม บางครั้งเนี่ยนะคะการรณรงค์เราทำได้หลายรูปแบบ มีทั้ง onsite แล้วก็ออนไลน์ onsite ที่เราเคยทำในประเทศไทยนะคือการเดินรณรงค์ยุติความรุนแรงต่อสตรี เช่นเดินจากสถานที่หนึ่งไปที่หนึ่ง เราเคยเดินจาก แถวแถวราชประสงค์เดินไปที่สวนลุมนะคะ หรือว่าเราทำในโรงเรียนก็คือจะเดินจากโรงเรียนไปถึงชุมชนรอบๆในโรงเรียนนั้นนะคะ รณรงค์แถวแถวหัวลำโพงบ้าง แถวสวนต่างๆ อย่างเช่นสวนสมเด็จอะไรเงี้ยนะคะสวนรถไฟเราก็เคยไปเดิน แล้วเราก็จะบางครั้งเราก็จะแจก wristband แจกเข็มกลัด หรือไม่ก็เป็นใบปลิว ให้ประชาชนทั่วๆไปที่เห็นเนี่ยให้รู้ว่าเราทำอะไรในช่วงวันนั้นนะคะ ส่วนอีกส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนสำคัญก็คือว่าเราเริ่มมีการรณรงค์แบบออนไลน์ ในสื่อสังคมออนไลน์ โดยเราใช้ Facebook เป็นหลักนะคะ เราทำมาตั้งแต่ 2-3 ปีที่แล้ว แล้วปีนี้เนี่ยเราก็รณรงค์ออนไลน์อีกเช่นกัน เราใช้ชื่อโปรเจกต์ว่าพลังสตรีเพื่อชีวีไร้ความรุนแรงนะคะ เราจะให้ นักเรียนนักศึกษานะคะเยาวชนเนี่ยโพสต์คอนเทนต์เกี่ยวกับการยุติความรุนแรงต่อสตรี 16 วัน โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ 25 พฤศจิกายน จนถึงวันที่ 10 ธันวาคม ถ้าใครได้กดไลค์กดแชร์มากที่สุดคนนั้นก็จะได้รางวัลไป ซึ่งเราก็จะมอบเป็นทุนการศึกษาให้กับนักเรียนนะคะ ตอนนี้ยังอยู่ในช่วงเวลาการแข่งขัน ก็หลาย ๆ ท่านก็น้อง ๆ นักเรียนนี่ก็เริ่ม โพสต์กันแล้วนะคะ อันเนี้ยเราไม่ได้เน้นว่าจะให้เขาแข่งขันจริงจัง แต่ว่าอยากให้สังคมตระหนักให้นักเรียนให้เยาวชนของเราเนี่ยตระหนักว่าความรุนแรงต่อสังคมความรุนแรงต่อสตรีเนี่ยมันมีอยู่อย่างมากในสังคมไทย ก็อยากให้เขาเนี่ยตระหนักถึงปัญหาตรงนี้ แล้วก็ช่วยกันรณรงค์ให้ทุกคนมี awareness มาก ๆ ขึ้นนะคะ แล้วก็ นอกจากนี้เนี่ยกิจกรรมนี้เรายังจะทำเป็นสิ่งที่จะทำประจำกันทุกปีนะคะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยก็อยากให้ทุกๆท่านเนี่ย เข้าใจแล้วก็ตระหนักถึงปัญหาความรุนแรงต่อสตรีในสังคมไทยของเราด้วยค่ะ
สโมสรซอนต้ากรุงเทพ 3 เป็นหนึ่งใน 20 สโมสรที่อยู่ในประเทศไทย เราเป็นสโมสรที่มุ่งเน้นยุติความรุนแรงต่อสตรีมาตลอด 36 ปี โดยในปีนี้เราก็ได้ร่วมรณรงค์กับสถาบันการศึกษาหลายแห่ง อาทิเช่น คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และก็ในวันที่ 17 ธันวาคมที่จะถึงนี้ เราก็ไปร่วมเดินรณรงค์กับโรงเรียนสตรีวัดระฆัง ที่มีเด็กนักเรียนกว่า 2,000 คน ก็ขออนุญาตเชิญชวนทุกท่านนะคะ เพราะการที่มีความรุนแรงที่เกิดขึ้นต่อสตรี ย่อมส่งผลต่อความล่มสลายของครอบครัว และต่อสังคมและประเทศชาติ ดังนั้นดิฉันในฐานะนายกสโมสรซอนต้ากรุงเทพ 3 ขอเชิญชวนทุกท่าน ยุติความรุนแรงต่อสตรีและบุคคลในครอบครัวค่ะ Stop Violence Against Women. Zonta say no to violence against women.